แต่ไม่ใช่สีเทาอะ อะไรกันครับ เอื้อโอ้โหล้มตายกันละเนระนาดเลยเนี่ยก็ขอ สวัสดีนะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่ในเกม Minecraft 1.8.1 part ที่6เฮ้ย6นะฮะ6เราจะมาจบซีรีส์นี้ด้วยกันนะครับ โอเค เราจะไปทำการทำลาย spawn นะครับผมสร้างบ้านเรียบร้อยนะฮะตอนนี้สร้างบ้านเรียบร้อย spawn ทำลาย spawn กันดีกว่า spawn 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 ว้าวอุ้ยได้ มา คือไอ้พวกนี้เยอะนะ เฮ้ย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 เยอะจริงโอ้ย ไอ้สองออกไปอุ้ย มันอ้าโอ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย อะไรอะไร อะไรฮะอะไรอะไรอ้า fuck you fuck holy fuck holy fuck โอเค มา spawn เรียบร้อยครับผม1 spawn ฮะ เดี๋ยวนะตรงนี้มี creeper เดี๋ยว ตอนนี้ผมต้อง เล็งทองไว้แล้ว ต้องเล็งทองไว้แล้วไม่ได้ละ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูเฮ้ยเดี๋ยวเก็บ bone ก่อนโอเคเล็งทองครับผมตอนนี้ต้องเล็งทองนะทองมันอยู่ไหน fuck holy fuck holy shit โอเค ทองนี่น่าจะอยู่ทางด้านนู้นนะฮะไม่ได้อยู่ทางด้านนี้แน่นอน yeah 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 ทองจ้า โอเค ชุบชุบชุบโอ้มันจะมืดแล้วอะไรวะเพิ่งจะแคสนะเฮ้ยมืดแล้วเหรอ เร็วไปไหม โอเคเดี๋ยวขอตัดต้นไม้ก่อนตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ชึบชึบ โอเค ร้อยฮะท่านผู้ชมครับเราต้องนอนแล้วฮะตอนนี้จังหวะนี้เราต้องรีบนอนครับผมถ้าเกิดไม่นอนปุ๊บเดี๋ยวซอมบี้จะมานะฮะ รับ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  โอเค ตอนนี้บ้านเราก็สร้างเราก็ทำการเคลียร์เรียบร้อยฮะ กับฉันได้ไหมจะเป็นไปได้หรือเปล่า โอเคเก็บของที่ไม่สังคังนะฮะเก็บไป อะไรที่สังคังเก็บมาฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะเอานี่ไปทำไมวะทั้งที่เรามีเนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อหมูกินทุกวันเนื้อวัว โอเคไป มันอยู่ตรงไหนฮะ เขาเรียกว่าอะไรทองทอง ทองอยู่ทางด้านไหนวะ ขอไปดูจุดนู้นก่อนฮะ จุดนู้นน่าจะมีทองให้เรานะ จุดนู้นมีทองหรือเปล่า วิ่ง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 ไปวิ่งไปวิ่งไป มีหรือเปล่าวะไม่มีเนาะ อ๋อไม่มีฮะโอ้โหเสียดายมาก ตรงนี้ไม่มีก็น่าจะเป็นตรงอื่นฮะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บค่อยวิ่งครับผมระวังตก ระวังตกอย่า คือถ้าเกิดจบซีรีส์นี้นะผมก็จะไป cast อีก map หนึ่งนะครับผม ซึ่ง map ต่อไปที่จะ cast เนี่ยต้องบอกได้เลยว่ามันมาก ต้องบอก <laughs> มันจำว่ามันดีเปล่ามันก็เชิงมันนะเชิงสนุก แต่ก็ต้องติดตามชมนะฮะ โอเคมานี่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  ชึบโอเคโห อย่างไกลเลยอะ คือไม่ค่อยๆตีอย่างนี้ได้ไหม แบบเดี๋ยวค่อยเทียบท่าอะไรเงี้ย ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆย่องประมาณนี้ เอามันชอบไปแปะตรงข้างล่างมันต้องแปะด้านบนดิ โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับผม คือแม่งเล่นผมเล่นสกายมา นานแล้วนะ สกาย บล็อกนี่ยังไม่ได้ cast เลยเดี๋ยวต้องหาเวลาไป cast Skyblock นะฮะต้องบอกว่าจะมีบุคคลพิเศษหนึ่งคนนะครับผม จะเป็นใครนี้ต้องติดตามชมนะฮะ เอาเดี๋ยว โอเค ค่อยๆไปค่อยๆไป แต่ไม่ใช่สีเทา บอกกับฉันได้ไหมจะเป็นไปได้หรือเปล่า ขึ้นไปขึ้นไป คือทองอีกเม็ดหนึ่งนี่ก็จบ mission แล้วฮะ กูจะได้ไม่ต้องไป อะไรอีกต่อไป โอเค เรียบร้อยเฟี้ยวฟ้าว แหมไหนๆก็มาแล้วขอให้หมดเลย ขอหมดเลยแล้วกัน โอเค ชึบ เย้เรียบร้อยฮะท่านผู้ชม เฮ้อ โหยุบเยอะพอสมควร <laughs> เดี้ยงเลยเอาซะเดี้ยงเลย ต่อไปก็น่าจะเป็น spawn monster ฮะ spawn monster โอเคเราไปทำลาย spawn monster กัน ตืดตืด ตืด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  spawn monster kill you เรียบร้อย โอเคเรียบร้อยฮะตอนนี้ น่าจะครบกันแล้วฮะ map นี้ จืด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  จืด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 โอเค โอ้โหอะไรมันร่วงเต็มเลยวะเนี่ย โอ้ล่วงล่วงล่วงก็เก็บล่วงก็เก็บ โอเค ชืบชืบ เย้เรียบร้อย โคตรแจ๊บ เก็บเลยตอนนี้ ต่อไปครับเป็น เดี๋ยวขอดูภารกิจแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะฮะเราก็จะเป็นภารกิจสุดท้ายนะฮะ อ๋อแล้วใครส่งข้อความมา รู้สึกมีคนส่งข้อความมาโอเค จะจบนะตอนนี้แล้วฮะ เพชรสามเพชรสามนี่ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยทำหมวกก็ยังทำไม่ได้เลยทำอะไรได้บ้างกางเกงเหรอชุดเกราะยังทำไม่ได้เลย เอาอะไรดีวะคือต้องไปสู้กับไอ้นี่นะฮะ แต่เราไม่ได้สู้นะคือเราสร้างปุ๊บเราถือว่าจบเกมแล้วนะฮะภารกิจจบแล้วแต่ ผมจะลองฆ่ามันดูว่าจะฆ่าได้หรือเปล่า เดี๋ยวขอเผาอะไรก่อน เผาเหล็ก เอาเพชรมา เพชรมาแล้ว เหล็กไม่มีโอเคไม่เป็นไร ค่อยเผาครับ ตึ๊ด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 โอ้โหคือแบบนี้ตรงนั้นยังไม่ได้ไปตรงนั้นไม่คืออะไรเดี๋ยวผม game mode โชว์นะเพราะว่ามันไม่มีอะไรหรอกผมไปดูแล้ว โอเคเดี๋ยวทำรองเท้าเหล็กดีกว่าเฮ้ยหมวกเหล็กดีกว่า หมวกเหล็ก เฮ้ยหมวกเหล็กไม่ได้ดิต้องเป็นรองเท้า โอเค ใส่คากันไป จะได้ยิงมึงแล้วเฮ้ยเดี๋ยวธนูเรามีลูกธนูนี่ว่า เก็บเลยเก็บธนูมาลูกธนูมา โอเคเชือกมาโอเค ใยแมงมุมมา โอเคครับ เก็บไป หมวกต้องอีกอันหนึ่งฮะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆที่รับชมนะฮะตั้งแต่ part นี้ part แรกเลยที่ติดตามแบบโอ้โหพี่อะไรแบบจบเร็วไปอะไรประมาณนี้คือต้องขออภัยด้วยเพราะว่าแบบมันมีภารกิจมาแค่นี้นะฮะผม จะบอกว่าแค่นี้มันก็แค่นี้แหละประมาณนั้นฮะ โอเค ก็ขอบคุณมากๆนะฮะที่ติดตามชมนะครับกับซีรีส์ Survive in the Island นะตั้งแต่ part ที่ 1 ถึง part ที่ 6 End นี่ฮะ Ending นะฮะโอเค เราจะไปสร้าง Wither ขึ้นมานะฮะถ้าเกิดเรา ฆ่ามันไม่ได้ก็แค่สร้างภารกิจคือสร้างแต่ผมจะฆ่าด้วยนะฮะ แล้วหมูมัน spawn เกิดอะไรแถวๆนี้วะ โอ้ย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  โอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ ไปแล้วไปอยู่แล้ว อะไร อะไรทำไมถึง โอ้ยชิบหายแล้ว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  ไม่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 โอเคนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ